สวัสดีครับ ผมทิติวัฒน์เป็น engineer จาก เซปทิลเลียน ครับผม วันนี้เราจะมารีวิว Ultimaker สอง Plus Connect กันนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้จักชื่อ Ultimaker จากเครื่องพิมพ์ระดับ top line ของเขาคือเครื่อง เอส ไฟว์ และ เอส ทรี นะครับ สำหรับใครที่ไม่คุ้นชื่อ เอส ไฟว์ หรือ เอส ทรี นะครับ อาจจะคุ้นเคยกับชื่อโปรแกรม Ultimaker Cura ซึ่งโปรแกรม Cura เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ Ultimaker เปิดให้โหลดฟรีสำหรับนำไปใช้ควบคุม ทรี ดี Printer ตั้งแต่เครื่องราคาถูกไปจนถึงเครื่องราคาแพงตราบใดที่ทำงานด้วยระบบ G-code Ultimaker Cura ก็สามารถสไลด์และ generate ไฟล์สำหรับการพิมพ์งานได้สำนักงานใหญ่ของ Ultimaker เนี่ยนะครับอยู่ในเนเธอร์แลนด์แต่ว่าโรงงานประกอบแล้วก็ผลิตของชิ้นส่วน ทรี ดี Printer เนี่ยจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับผม เครื่องพิมพ์สามมิติของ Ultimaker เนี่ยนะครับถูกนำไปใช้โดยบริษัทชั้นนำของโลกหลายๆบริษัท เริ่มจากฝั่ง automotive ก่อนนะครับ ฝั่ง automotive เนี่ยบริษัทที่นำไปใช้งานก็อย่างเช่น Ford Motor Company แล้วก็ Volkswagen โดยการนำเอาไปใช้ทำ jig แล้วก็ไกด์ในการประกอบรถยนต์ครับ แล้วก็ในส่วนของ Architecture นะครับ ก็จะเป็นบริษัท เค พี เอฟ Rosewood แล้วก็ Matt Architecture นำเอา ทรี ดี Printer ของ Ultimaker เนี่ยไปใช้ทำโมเดลต้นแบบของตัวบ้านหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่เขาออกแบบ ในส่วนของ Education นะครับ ก็มีทั้งในระดับประถมและมัธยมอุดมศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชนนำเรื่องของ Ultimaker ไปใช้ในการเรียนการสอน และการทำชิ้นงานต้นแบบ ตัวอย่างเช่น คณะสถาปัตยกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็มีการนำเครื่อง Ultimaker ไปใช้ ทางนั้นเนี่ยเขาซื้อหลายเครื่องแล้วก็ทำเป็น print farm เลยครับ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เองก็มีการนำไปใช้นะครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือ Zeiss Precision ก็คือเป็นบริษัททำเครื่องมือวัด แล้วก็เครื่องมือด้านออปติกนำไปใช้ทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ แล้วก็ Siemens นำไปใช้ทำชิ้นงานต้นแบบเช่นกันครับ หรือแม้กระทั่งบริษัทที่ทำ consumer product อย่างเช่น L'Oreal ก็มีการนำเอาเครื่องพิมพ์ของ Ultimaker ไปใช้ทำต้นแบบของ Packaging ต่อไปเรามาดูฟีเจอร์ใหม่ของเครื่อง สอง Plus Connect กันเลยนะครับ ฟีเจอร์ที่เพิ่มมาของเครื่อง สอง Plus Connect นะครับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ Air Manager จะคล้ายๆกับตัวรุ่นพี่ตัว เอส ไฟว์ นะครับ ก็คือจะมีระบบ Air Manager ที่ช่วยกรองกลิ่นสารเคมีและไอระเหย รวมถึง particle เล็กๆ จากการพิมพ์สามมิติด้วยวัสดุอย่างเช่นพวก เอ บี เอส หรือ เอ เอส เอ นะครับ แล้วก็ตัว Air Manager เนี่ยจะมีกระจกหน้าแถมมาด้วย ซึ่งกระจกหน้าเนี่ยก็จะช่วยปิด ทรี ดี Printer ให้ครบทุกด้านเพื่อไม่ให้กลิ่นหรือว่าไอระเหยจากการพิมพ์รวมถึงอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงในขณะพิมพ์ ลดปัญหา Print Fail และการว้าของชิ้นงานในขณะพิมพ์เมื่อพิมพ์ด้วยวัสดุที่มีการหดตัวสูงๆ เช่น เอ บี เอส เป็นต้นครับ ถัดมานะครับก็คือตัว Touch Screen ครับผม จากเดิมที่ Ultimaker สอง Plus นะครับ ตัวเดิมเนี่ยเป็นระบบ Rotary Dial แล้วก็ปุ่มกดนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Touch Screen เรียบร้อยแล้วนะครับ จอสีขนาด สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็ระบบการเชื่อมต่อกับตัวเครื่อง จากเดิมที่เป็น เอส ดี card ตอนนี้เขามาใช้ระบบ Flash Drive แล้ว สามารถเสียบ Flash Drive แล้วปริ้นตรงจาก Flash Drive ได้เลย อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่สะดวกมากเลยครับ ในส่วนของตัว Build Plate นั้นยังคงมีขนาดเท่า สอง Plus เดิมนะครับ คือ สองร้อยยี่สิบสามคูณสองร้อยยี่สิบคูณสองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรครับผม แล้วก็ยังมีฟีเจอร์สำคัญของตัว สอง Plus Connect เลยนะครับ ก็คือระบบ Wi-Fi ครับผม หลังจากเรารู้ฟีเจอร์คร่าวๆกันแล้วนะครับ เรามาเริ่มพิมพ์งานกันด้วย Ultimaker สอง Plus Connect กันเลย ก่อนจะเริ่มปริ้นนะครับ เราเริ่มจากการโหลดเส้นก่อนนะครับ
ก็คือมาที่หน้า Home แล้วก็กดไปที่ Print Load Material เมื่อเราทำการเซฟไฟล์ที่เราสไลด์จาก Cura แล้วนะครับ มาเสียบเข้าไปที่เครื่อง รอสักพักหนึ่งปุ่ม Select from ยู เอส บี เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เราจะสามารถกดเข้าไปดูไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ได้ ในที่นี้ก็คือไฟล์ที่ผมสไลด์มาจาก Cura นะครับ เรากดเลือกไฟล์ แล้วตัวเครื่องจะ preview หน้าตาของไฟล์ที่เราสไลด์มา แล้วก็บอกเวลาด้วยว่าใช้เวลาปริ้นนานเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดปริ้นได้เลยครับ หลังจากที่เรากดปริ้นแล้วเครื่องจะทำการ preheat นะครับ เครื่องก็จะเริ่มพิมพ์นะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยคือจะเป็นการฉีดเส้นที่ค้างอยู่ในหัวฉีดออกก่อนเพื่อให้เส้นในการพิมพ์สม่ำเสมอนะครับ
A few moments later.
พอได้ลองใช้แล้วเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าใช้งานง่ายกว่าตัวเก่าตรงที่เดิมทีแล้วเนี่ยเราต้องหา เอส ดี card มาเสียบ ตอนนี้ผมสามารถเซฟใส่แฟลชไดรฟ์แล้วมาปริ้นได้โดยตรง รวมถึงโหลดเส้นง่ายกว่า โดยที่ใช้แค่การโยกเสียงที่จากการปริ้นเนี่ยมีความเงียบกว่าตัวเก่า รวมถึงมีระบบ Air Manager แล้วก็ cover ด้านหน้าเนี่ยเพิ่มเข้ามาทำให้ปริ้น เอ บี เอส ได้โดยไม่มีกลิ่น แล้วก็ลดปัญหางานเสียจากการ warp แล้วก็หดตัวของชิ้นงานครับสรุปเลยนะครับ Ultimaker สอง Plus Connect เนี่ยเป็นเครื่องที่คุ้มค่าเหมาะสมสำหรับผู้ใช้มือใหม่ หรือบริษัทที่ไม่เคยใช้ ทรี ดี Printer มาก่อน ที่ต้องการริเริ่มนำเอา ทรี ดี Printer ไปใช้ในงานด้าน Rapid Prototyping หรือด้านอื่นๆของบริษัท เนื่องจากทาง Ultimaker เปิดโอกาสให้ผู้ใช้สามารถโหลดโปรไฟล์ของ Filament Third Party มาใช้งานได้ ทำให้ผู้ใช้สามารถพิมพ์งานที่มีคุณภาพออกมาได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องปรับแต่งใดๆเพิ่มเติมครับทำให้เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่เป็นมือใหม่อย่างมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Ultimaker สอง Plus Connect ครับผมสำหรับคลิปหน้า เซปทิลเลียนก็จะมีสาระดีๆ มาฝากผู้ชมอีกนะครับ ยังไงก็กดติดตาม เซปทิลเลียนได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ เซปทิลเลียนนะครับ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม